สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอูอู Channel ค่ะ วันนี้นะคะขออัดคลิปเร็วๆหน่อยนะคะ พอดีว่า เกิด อาการไม่สบายอะค่ะ จริงๆตอนแรกนึกว่าจะเป็นโควิด-19 อะไรอย่างเงี้ยพอไปสวอปจมูกมาแล้วค่ะ ไม่ได้เป็นนะคะ แล้วก็กลับมาคือนอน คือกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จก็คือมานอนเนี่ยเพิ่งตื่นนะคะ ว่าจะไปอาบน้ำแล้วกินยาแล้วก็จะนอนอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราขออัดคลิปนิดเดียวนิดเดียวจริงๆเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงแทททู รอยสักของพี่เตนอาจจะเป็นคลิปพรุ่งนี้อะค่ะ ที่จะทำเพิ่มเติมแต่วันนี้ขอเป็น reference พูดนิดๆหน่อยๆก่อนเพราะมีอาการไม่สบายกระทันหันขึ้นมานะคะ จริงๆจะพูดว่าเราอะอยาก สักตั้งนานแล้วอะค่ะ แต่ว่าความ reference ไม่มีเลยก็คือ เราให้เพื่อนคนนึงนะคะไปทำแบบมาให้เราแล้วก็เอา ทุกอย่างอะค่ะ คือเราอยากสักอะไรเพื่อนก็ถามแล้วเพื่อนออกแบบให้อย่างเงี้ยซึ่งเราเห็นพี่เตนอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ก็เห็น reference ที่พี่เตน สักตรงทุกส่วนเราบอกเลยว่าก็คือ สวยๆทุกอันนะคะ แต่ว่าเราอาจจะไม่ลงรายละเอียดสักเยอะเท่าไหร่วันนี้ เพราะวันนี้คือไม่ไหวจริงๆค่ะเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้อาการดีขึ้นเราจะมาพูดถึงรอยสักพี่เตนแล้วก็เราอยากสักตรงตำแหน่งไหนเนาะทุกคน คนนี้ก็คือไม่ไหวจริงๆเนาะเพิ่งตื่นจริง ก็คือไม่ไหวแล้วเนี่ย คือตำแหน่งที่เราอยากแบบเราเห็นแล้วแบบว่ามันดีทุกจุดมากเลย นะคะ ก็คือเราเห็นแล้วแบบว่า รอยสักพี่เตนคือสวยแล้วก็มีความหมายทุกอันอะซึ่งเราไม่มั่นใจเรื่องความหมายของรอยสักพี่เตนนะเอาแบบที่เราเข้าใจแต่ว่าน่าจะเป็นคลิปหน้าจริงๆนะคะวันนี้ก็มาอ่านได้แค่นี้จริงๆซึ่ง reference พี่เตนอะคือเราเห็นสักพี่เตนอะน่าจะเป็นแขนขวาใช่ไหมคะทุกคนแต่สิ่งที่เราจะอยากจะสักจริงๆอะคือแขนซ้ายตรงท้องแขนเพื่อหาตำแหน่งให้แล้วเพราะว่าเพื่อนบอกว่าถ้าสักตรงแขนนะมันจะไม่เจ็บเท่าไหร่ถ้าสักตรงตำแหน่งอื่นอะมันจะเจ็บแน่ๆ 100% ก็เลยแบบว่าให้เพื่อนไปออกแบบให้แล้วก็ดู reference ของพี่เตนด้วยแล้วก็มีพี่ยุนตะด้วยค่ะก็เลยได้ทำคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้อาการดีขึ้นแบบว่า 70-80 แล้วเราจะมาทำคลิปแบบ 100% แต่วันนี้คือไม่ไหวจริงๆค่ะก็อัดคลิปได้แค่นี้นะคะทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเรานะคะวันนี้ขออนุญาตทำคลิปแค่นี้จริงๆนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะอาจจะเป็นคลิปหน้าเนาะรอยสักพี่เตนขอบคุณค่ะ